สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ชวนทำตำแตงใส่ขนมจีนอร่อยๆจ้าทุกคน มากินด้วยกันจ้า ใส่ต้นหอมด้วยนะคะทุกคนจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่วาจะทำเมนูตำแตงจ้ะทุกคน ตำซั่ว ตำขนมจีนใส่แตงจ้ะทุกคน แต่ว่าปอกเปลือกกันจ้ะ หรือว่าตำซั่วแตงนะคะทุกคน แม่วาจะปอกเปลือกนะคะทุกคน เพราะว่าเปลือกมันจะเหนียว วันนี้จะตำสองลูกจ้ะ สามลูก 25 บาท แต่ว่าสามลูกคงจะเยอะเกินไป ตำสองลูกพอจ้ะทุกคน ปอกเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวแม่วาจะสับก่อนนะทุกคน จะตำใส่ดอกหอมจ้ะทุกคน หั่นเรียบร้อยจ้ะ สับก่อนจ้า สับง่ายๆค่ะทุกคน ก็หั่นเป็นท่อนๆจ้ะ จ้ะทุกคน ตำแตง ตำซั่วแตงจ้ะทุกคน ใส่ขนมจีน ตำสองลูกจ้ะ ลูก สับง่ายๆจ้ะทุกคน ทำตำซั่วกันจ้ะทุกคน ตำซั่ว ใส่พริกลงไปจ้า ตำซั่วใส่ขนมจีนจ้ะ ใส่ผงชูรสไปนิดนึง ตำเลยจ้า แล้วใส่กระเทียมจ้ะทุกคน กระเทียมกับใส่พริกแห้ง พริกแห้งเขาก็จะตำแหลกยากหน่อย ตำพริกเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่วาปรุงใส่มะเขือเทศจ้ะทุกคน ปกติแม่วาใส่มะเขือเทศเยอะนะ แต่ว่าวันนี้เหลืออยู่สองลูก ใส่สองลูกพอ <laughs> จ้ะ มะเขือเทศ แต่ก็มะนาวจ้ะทุกคน ใส่มะนาวสองซี่ก่อน เพราะว่าเขากลัวจะเปรี้ยวไป ใส่สองซี่ก่อนจ้ะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยจ้ะ น้ำปลาขวดจิ๋ว แล้วก็เวลาก็เดี๋ยวก็ใส่ปลาร้าจ้ะปลาร้าทุกคนปลาร้า ใส่ปลาร้าจ้ะทุกคน จ้ะ ใส่ทัพพีนึงก่อน เดี๋ยวจะเค็มไป ตำให้เข้ากันจ้าทุกคน แล้วก็ใส่แตงจ้ะทุกคน แตงที่สับไว้เมื่อกี้นี่จ้า แตงที่เราสับไว้นะคะทุกคน ก็ใส่ต้นหอม ไม่ใช่ต้นหอมดอกหอมจ้ะทุกคนดอกหอม ดอกหอมจ้ะ ตำซั่วเข้ากันเลยจ้า อุ้ยหอมมาก ทุกคนหอม น่ากินมากๆเลยจ้า แล้ววาก็จะเอาขนมจีนลงไปจ้ะทุกคน เอาขนมจีนใส่ไปหน่อยจ้ะทุกคนนี่จ้ะขนมจีน นี่เลยจ้ะ <laughs> เอาลงไปหน่อยจ้าขนมจีน แค่นี้ก่อน ทุกคนจ้ะ ไม่ตรงเนาะ จ้ะเอาขนมจีนคลุกเข้าไป ขนมจีนคนๆเข้าไปจ้ะทุกคน แซ่บเลยทีนี้ ขอชิมก่อนนะคะทุกคน มาชิมก่อนว่านัวหรือยัง ยังไม่ค่อยนัวเท่าไหร่ ไม่ว่า ลืมใส่น้ำตาลทุกคนเอาน้ำตาลมาใส่นิดนึง ใส่น้ำตาลนิดหน่อยก่อนจ้า ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยจ้ะทุกคน แล้วก็แต่เติม ผงนัวไปหน่อยจ้า เนี่ยผงนัวจ้ะทุกคน ใส่น้ำปลาไปอีกนิดนึงจ้ะ เพราะว่าเมื่อกี้จืดไปหน่อย โอเคเลยจ้า เติมมะนาวไปอีกนิดนึงจ้ะทุกคน ทุกคนนะจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนจ้า เดี๋ยวเทใส่ถาดเลยจ้า